วามบอกมาว่าแอบเอาของไปเล่น ของมันเสียหาย
ต้องโดนทำโทษด้วยนะ
อ่านับให้ได้ยินด้วย
อ๋อ ขนมช็อกโกแลต ขับรถไปแล้วเหรอ ขับรถไปแล้วเหรอ
อ่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อ่ะนี่เราก็กำลังจะไปโรงเรียนนะ ไม้แบตก็โดนหัวอีกฮะ วันนี้เอาไม้แบตไปด้วยนะเอาไปให้เด็กๆเล่นที่โรงเรียน ก็ อี พี นี้เดี๋ยวอย่างนี้แล้วกันครับ โอ้ย แหมลืมใส่สายรัดคางอีก อ่า ใส่สายรัดคางแป๊บ เดี๋ยวเก็บ คืนมีพี่คนหนึ่งที่แกแบบ ให้รองเท้าสตั๊ดเด็กๆกับผมมาประมาณ เกือบเกือบสามสิบคู่มั้ง นะครับผมจริงๆก็ให้มาสักพักแล้วนึงแล้วแหละ แต่ว่าผมไม่มีโอกาสได้ แจกเด็กๆสักทีนะครับผมก็เลยเฮ้ยเดี๋ยว แจกรองเท้าสตั๊ดเด็กๆให้เขาไปเล่นที่บ้านดีกว่า นะครับผม ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะแจกยังไงเหมือนกันนะเพราะว่า มันค้าไซส์อ่ะ อ่ะเพื่อนๆก็ เมื่อกี้ ผมแอบไปสำรวจมาแล้วว่าเด็กคนไหนเขา ไซส์อะไรบ้างนะ เออเอาเว้ยเอาเว้ย เออหวดหวด หวดพลาดหวดพลาด ก็คือมันมันถึงคาบสอนพละนะพอถึงคาบผมก็บอกว่า ให้มาเล่นด้วยมันไม่ยอมเล่นกันเลยมันให้ผมมาเล่นด้วย นี่ขนาดแบบขาซ้ายนี่ไม่ถนัดนะนี่ โอ้โห ถ้าเป็นขาขวานี่โกแตกไปแล้ว อ๋อได้เลย ก็เล่นสนุกสนุกกับเขาไปนะเพื่อน นี่แหละความสุขเราก็อยู่ตรงนี้แหละครับผม ออก
หันตาม ตาม ตามข้อเลยตาม มาแค่ไหน คนดูตามไม่ทัน
นี่นะครับเป็นรองเท้าสตั๊ดที่จะแจกนะ ต้องขอขอบคุณพี่อีทรัฐศาสตร์เลยนะครับผมที่ เอื้อเฟื้อนะ ให้เด็กๆนะครับผม เพราะว่าเด็กๆตามบ้านก็เขาค่อนข้างที่จะหายากนะรองเท้าที่จะใส่ เอาว่าเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ได้คัดไซส์รองเท้าเสร็จแล้วนะครับก็เดี๋ยวทำตามนี้นะให้มันสนุกๆหน่อย เดี๋ยวจะเรียก เด็กนะครับ มาแบบตอนที่เขาว่างนะมาจับฉลากกัน นะมาจับฉลากรองเท้ากัน อ่านี่ฮะ มันจะมี เวนอมเนาะอันนี้เป็นหุ้มข้อด้วย มันเป็นรองเท้ามือสองนะครับเขาทำบุญมานะแล้วก็ฝากแจกเด็กเออก็ดีนะฮะ อ่ะเพื่อนๆเดี๋ยวให้ครูเจคู่เด็กน้อยหน่อย เจ คืองี้มันมีพี่คนนึงเขา บริจาครองเท้ามายี่สิบคู่ รองเท้าสตั๊ดนะ ก็เลยคิดว่าจะแจกมันวันนี้คิดว่างี้แต่ตอนนี้มันกินข้าวเสร็จนะ เดี๋ยวเองเรียกมันลงไปข้างล่าง แล้วพี่เจก็หาเรื่องว่ามันทำความผิดอะไรสักอย่างโอเคไหมเออแล้วแล้วเดี๋ยวผมไปยกรองเท้าลงมา ขู่ขู่มันหน่อย ขู่ขู่ว่าเธอไปทำอะไรผิดมาไอ้ปสองถึงปหกอะไรเงี้ยนะ กลางวันนี้นะหลังจากมันกินข้าว
ปหกเลย
อ่าใช่ใช่โอเคแต่ว่าขู่มันเยอะๆนะ ขู่มันเยอะๆเอาให้มันเหวอไปเลยเอาฮะก็ เตรียมเตรียมกับครูเจเรียบร้อยแล้วอ่ะก็นัดแน่ประมาณนี้แหละเดี๋ยว ไปดูตอน รวมตัวเด็กกันนะครับตอนเที่ยงไป ไปครับเพื่อนๆเดี๋ยวตอนนี้ก็ เตรียมให้ครูเจแกลงไปเรียกเด็กน้อยแล้วเดี๋ยวไปหาเรื่องขู่มันนะตอนนี้ ก็ได้ครูบีเป็นคนถือกล้อง
มาครบหมดยัง เหลือแค่นี้เหรอ เร็ว
เป็นฉลากนะ เดี๋ยวตอนนี้ให้ครูเจก็บิ้วอ่ะบิ้วอารมณ์ให้มันเครียด
ๆมาหมดยัง
ครูบีมนะเป็นคนคิดแผน
หน้ามองไปไหน
君の虜になってしまえばきっと
เงียบละตอนนี้บรรยากาศ
ตั้งแต่ปสองถึงปหกเนี่ย
ตึงเปี้ยครับ
ฮะ
บรรยากาศตึงเปี้ย
มันมีหลักฐานอยู่ มีรอยเท้าอยู่
เงียบกริบเลยว่ะเพื่อน พี่กูสงสารเลย
ใครใส่รองเท้า เบอร์สามสิบสี่มีไหมสามสิบสี่
ไม่ไม่มีพี่มีสามสิบห้าขึ้น
ใครใส่รองเท้าเบอร์สามสิบห้ายกมือ
นี่แหละใช่แน่ๆเลย
เดี๋ยวค่อยบอก
เออ จากที่ครูไปดูความผิดมันอยู่ประมาณแบบสามสิบห้าถึงสี่สิบประมาณเนี้ย
เนี่ยวามบอกมาว่าแอบเอาของไปเล่น
ใช่
ไม่บอกไม่แจ้งครูเขา
ใช่ แล้วก็พัง
ของมันเสียหาย
ต้องโดนทำโทษด้วยนะ
อ่ะทั้งหมดลุกขึ้นยืนก่อน
อ่าลุกขึ้นยืนก่อน
ลุกขึ้นยืน
วิดพื้นเนาะพี่เจเนาะ
เออ
เออ
อ่ะกระจายแถววิดพื้นให้เป็นไหมดูได้ร่างกายแข็งแรงไหมอยากเล่นกีฬา
อ้าว เออ
อ่ะ
เป็นต้องเป็น
เป็นเด้ต้องเป็น มันต้องมีทดสอบอยู่แล้ว
อ้าวถอย ถอยหลังไปหน่อยคนหลังอ่ะ เออ
งั้นเอางี้ วิดพื้นไม่ไหว รู้จักปั่นจิ้งหรีดไหม เอออ่ะใครทำปั่นจิ้งหรีดเป็นตรงเนี้ย
ปั่นจิ้งหรีดเฉยป่ะเพื่อน
อ่ะมานี่มาข้างหน้าก่อน
ครูเจแม่งปั่นจัดเลย
อ่าทำยังไงตั้งท่าเตรียมให้เพื่อนดู
อ้าว อ้าวมือ
เออ
อ่ะ
อ่าหันให้คนอื่นเขาดูสิไหมครูดูไหม
อ่ะปั่นไป
อ่าทำแบบนี้ ลงไปข้างล่างเอาให้ติดพื้นดิ
เออ
เออเดี๋ยวก่อนเอาพอเดี๋ยวมึนพอก่อนเฮ้ยพอก่อน ทำเป็นยังเอาทำเอาตั้งท่าก่อนตั้งท่าเตรียม เออดูตั้งท่าเตรียม ทำเลย เออมีหูไหมนะ
เอากี่รอบเนี่ยมันถึงจะสะสมกับความผิดพวกเรานี่
เอาสักสิบรอบพอ
อ้าว
สิบรอบก่อนเอายังไม่บอกให้ทำเลย รีบจัง เอาแตะพื้นแตะพื้น แตะพื้นเลย
เอา
เอา
หมุน
หนึ่งถึงสิบนับในใจ
นับด้วยนะ นับในใจทำไมครูถึงไม่ได้ยินล่ะ
เออต้องให้ได้ยินสินับในใจอ่ะ เอาใหม่นับใหม่ นับใหม่
นับในใจให้พวกครูได้ยิน
นับในใจให้ได้ยินด้วย
เออ คุณเธอนับเป็นไหมนับในใจอ่ะนับให้มันได้ยินสิ
อ่ะตั้งท่าใหม่ อ่ะนับให้ได้ยินด้วย
นับในใจ
เออ อ้าว
เฮ้ยพี่เจ บ้านผมเขานับในใจไม่ได้ยินอ่ะ
อ้าว
เอ้ยบ้านครูเขานับในใจไม่ได้ยินพวกเธอนับยังไงเนี่ยเอามาอีกสิบรอบ
นับยังไง
นับในใจเลยห้ามให้ได้ยินอีกสิบรอบเอาเตรียม
อ้าวหมุนอีกด้านหนึ่งเมื่อกี้หมุนด้านไหนกลับอีกด้านหนึ่ง
เออ
หมุนอีกข้างหนึ่งเอาเร็วลงพื้น เอาเอาเอากูเอาให้เป็นอีกเอา ผมยัง
เอา
เออ
ยืนตรงยืนตรง
ขาสั่นหมดแล้ว
ยืนตรงนั่งลงนักเรียน
เอานั่งลง
มาอ่ะ ฟังนักเรียน พวกเธอไปทำอะไรผิดมาพวกเธอรู้ยัง
เดี๋ยวไปเอาหลักฐานก่อน
เออ
หลักฐานอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวไปเอาหลักฐานก่อนนั่นแหละครับยกออกมายกออกมา
ยกมาทั้งกล่องนั่นแหละ เวลาเอาไปแล้วอ่ะ ของอะไรก็ตามรู้จักรักษา ของอะไรที่เขาให้นะครับมาแปลว่ามันเป็นทรัพย์สิน ดังนั้นต้องรู้จักรักษาของ
อ่ะเดี๋ยวบอกก่อน
อันนี้มันหลักฐานเป็นพวง
จริงๆพวกเราไม่ได้ทำผิดอะไรเลยนักเรียน อยากดูหลักฐานไหม อยากดูไหมครับอยากดูไหม อ่ะเห็นเปล่า เห็นไหมครับ อ่ะฟังครูนะฝากถือกล้องหน่อยเดี๋ยว คือ อ่ะฟังครู
เอามันไม่เห็นเห็น
สตั๊ดทุกคู่
แค่ตั้งสักนิดนี่
อะไร
มีพี่ใจบุญคนหนึ่งนะครับเขาบริจาคมาให้เราเขาให้เรามาบริจาคนะครับครู
อุ้ยสวยอ่ะ
กับครูเจคุยกันว่า
อุ้ยคนนี้สวยมาก
เราจะให้คนที่เขา ใช้เล่นฟุตบอลบ่อยๆไม่ใช่ว่าพวกเราไม่ใช้
ชอบคู่นี้อ่ะ
เนี่ยมันมีสิทธิ์เอาคัตเตอร์เข้ามา
อยากได้อ่ะ
คัตเตอร์เข้ามา อยากได้ไหม แต่ครูไม่ให้หรอก คู่แรกคือคู่นี้
นี่สามเจ็ด
คือไซส์สามสิบแปด ไหนแถวสามสิบแปดคือใคร เอาล่ะ สามคน เราจะทำยังไงดี สามคนนี้ใครจะได้ ว้าวอ่ะ ขึ้นเลขอะไรครับเลขอะไรเอ่ย เลขสองคือใคร มาออกมารับ มารับเลย ให้ฟรีนะนักเรียนอ่ะขอบคุณขอบคุณครูเจด้วยครูบีมด้วย
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับอ่ะมองกล้องนิดนึงเดี๋ยวแคปไว้เออ
ยินดีด้ว
ไป
ย
ยินดีด้วยอ่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อยนักเรียนเออ อ่ะคู่ต่อไป
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on.
I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning, there ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night, got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here I'm scream. Okay, this a dream, and I pray as a team. One day it'll be me. If I want it, then I get it. Head down, don't regret it.
สองสาม
I win it. I'm just saying, I'm just living for today. For a minute, I don't stay. I just visit, have no shame. I admit it. Looking right at me to see if I succeed, to see if I
เอาฮะ ตอนนี้ก็เราก็แจกรองเท้าเสร็จแล้วเนาะ คือมัน <sighs> จริงๆเราว่าจะแกล้งแบบ แกล้งสารพัดเลยนะครับ แบบให้ไปวิ่งรอบสนามเอยแกล้งให้มันเต้นเอยอะไรเงี้ยฮะ แต่ว่ามันถึงเวลาที่นักเรียนจะต้องเข้าเรียนพอดีนะครับผม ก็เลยได้แค่จับฉลากเฉยๆเนาะ อีกครั้งนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่อีทรัฐศาสตร์ด้วยนะนะฮะ พี่ชายนะครับ ที่เขาบริจาคมาให้นะครับ ผมก็มีอีกประมาณสามคู่สี่คู่นะ ที่ไม่มีไซส์ของนักเรียนนะครับผม ต้องบอกก่อนนะครับว่าคนที่เราแยกไปเนี่ย คือบางคนเขาก็เตะบอลนะ แต่เขาก็ยังเล็กอยู่นะครับผม แล้วก็เขาใส่มันก็จะทำให้หลวมแล้วก็แบบข้อทงข้อเท้าพลิกเนี่ยมันซึ่งมันก็ไม่ดีนะครับผม ขอบคุณคุณครูบีมด้วยนะครับ แล้วก็คุณครูเจครับผมที่มาหลอกเด็กให้นะ
ตรงนี้ปิ้นมาทางนี้อีกเนี่ยมันจะหมุนรอบกันอย่างเงี้ยเข้าใจไหมเขาเรียกว่าทวนเข็มนาฬิกา
โอ้โหดูมันเอาใส่ชั้นไว้อย่างคืนเพื่อน โอ้โหน่ารักเดี๋ยวถ้า
ถ้าดื้อเก็บ
ถ้าดื้อให้ครูพิสมัยยึดไว้เลย
ไม่เอาครับครูอย่ายืดครับ ว้าผมอยากเอาลงยูทูบผมอยากเตะบอลแล้วลงยูทูบ
ก็ลงไปเตะสิวันเนี้ย
แต่ครูไม่ให้ไปอ่ะ
อ้าวทั้งนั้น
เดี๋ยวผมแจ้งครูไป
ไม่เกี่ยวกับครูอาร์มแล้วเกี่ยวเกี่ยวกับครูปูแล้วทั้งนั้นอ่ะ
ครับผมลงไปเตะได้ไหมครับ
เออถ้า
ความประพฤติควรดีใช่ไหมครับ
เอางี้ ถ้าคนประพฤติไม่ดีให้ครูปูยึดรองเท้าไปเลย โอเคเปล่า
ความความประพฤติคืออะไรครับ
เวรละกูกูจะบอกยังไง
คืออะไรครับ
ถ้าเปเปอร์ทำตัวไม่ดีเปเปอร์ต้องโดนยึดรองเท้าคืน
อ๋อต้องทำให้ดีถึงจะได้เอาไปเล่น
ใช่ ครูจะเอาไปให้ไอ้กันดั้มใส่ให้หมาพอใส่เตะฟุตบอล ไม่ให้เปเปอร์ ไหนรองเท้าอยู่ไหนมาดูสิ
รองเท้าอยู่ในกระเป๋าครับ
ไหนเอารองเท้าใส่ในกระเป๋าไปด้วย
ครับ
ไหนมาดู อ๋อเสียเสียเนี่ยกันดั้มใส่ได้พอดีเลยขาลงนี่ เดี๋ยวยึดยึดของพัตเตอร์มาด้วยกันใส่สี่ขาเลยถ้าดื้อให้ครูปูยึดไว้โอเคเปล่า
ครับจะแต่ถ้าครูถ้าผมทำดีเดี๋ยวผมจะ ไป
ไปไหน
เล่น ครูถ่ายลง YouTube ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับครูใช่ ครูอะครูอาร์มถ่ายลง YouTube ใช่ไหมครับ
ไม่บอก
ใช่ครูอาร์มเลย ถ่ายลง YouTube
มาตีมือทีนึง
คุณครูคะ
เฮ้มา เฮ้ขาว่าไงคะ
ตอนนั้นคุณครูแกล้งคุณครูฝนที่หนู
คุณครูฝนขี้ตกใจเนาะ ใช่ไหมไม่เท่เลย อ่ะก็นั่นแหละครับเพื่อนๆประมาณนี้นะ เด็กมันได้ของใหม่มาก็จะเห่อๆหน่อย เดี๋ยวดูตอนเย็นครับตอนที่ เราปล่อยให้เด็กเขารีแลกซ์อ่ะคอยดูมันจะมีใครใส่รองเท้าลงไปเตะบอลไหม เพื่อนๆดู นะ
พี่ครับป๋าถึงแล้วผมตอบ
ว้าสวยไป
สองแม่บอกไปรุ่น
ไปดิ
ไป
เด็กเคอของเด็กเคอของสี่ห้าหก นะฮะก็ตามนั้นแหละครับผม ว่าเด็กๆเขาก็ได้เขาก็ดีใจเนาะบางคนเขาไม่มีใส่จริงๆนะครับ ที่บ้านก็ลำบากนะ เราก็ถือว่าได้ support ตรงนี้ก็ผมก็ เป็นสะพานนะครับผมที่เชื่อมนะ ระหว่างแบบผู้ใจบุญเนาะแล้วก็ เด็กนะ ว้าว นะครับผมเราก็ <coughs> ทำให้มันดีที่สุดนั่นแหละครับผม นี่ก่อนที่ผมมานี่ ผมไปเล่นแบดมานะครับวิชาว่างเนี่ย ไม่ยอมลงสนามกันเลยนะเพื่อนๆ <laughs> คือรอครูครับคือรอครูมาหนึ่งเฮอของด้วยสองก็คือรอครูมาด้วย อ่ะ ตามภาษาครับผมตามภาษาเด็กๆเนาะ ก็ยินดีกับเขานั่นแหละครับผมเขาใส่แบบไหนได้ก็ก็ถือว่าแบบมันเกิดมาคู่กันแล้วแหละเนาะ เอามาลุย นี่เตะมาผมเตะกลับผมนักเลงพอแม่เก่งเหลือเกิน อ้าวรอดดากอ่ะ อ่ะมาครับมาเลย โอ้หนุ่นครับอีกหนึ่งคน โอ้ยยิงงี้เอารองเท้าคืนดีกว่าเฮ้ย ไม่ไหวรองเท้าอย่างที่ เอาสวยเลย <laughs> กระโดดทำไม <laughs> เฮ้ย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 ทีมครูไปไหนหมดละ ฟังนะ ห้ามแรงกับเด็กเด็ดขาด ดูเรื่อง ฝั่งนู้นเตะกับพี่เขาเลยไม่ต้องกลัว แต่แต่ฝั่งนี้พักก่อนฝั่งนี้พักก่อน หนึ่งลูกออกนะ เออ ไอคนที่มีสตาร์ทห้ามเหยียบตีนพี่เขานะเว้ย อ่ะอ่ะหนึ่งลูกออกหนึ่งลูกออกอ่ะเดี๋ยวครูเจเล่นด้วยครับผม อย่าแรงกับน้องนะเข้าใจไหมครับ อ่ะไปลุยลุยลุย <laughs> โอ้ มารุมมาตุ้มกันครับเพื่อนๆก็เอาฮะนี่ฮะโรงเรียนเราก็อย่างนี้แหละเนาะ อ่าผมก็ ส่งต่อภาพบรรยากาศของความคิดถึงนะ นะครับผม ใครคิดถึงบรรยากาศเก่าๆนะครับคิดถึงเพื่อนนะคิดถึงโรงเรียนก็ ฝากไว้ด้วยนะฮะ ช่องผมเดี๋ยวผมจะทำเกี่ยวกับโรงเรียนลงเรื่อยๆเนาะ เอาคุณเจโดนลุมคุณเจโดนลุม ใจเสาะมาก เออ โอ้ยตัง โอ้โหโคตรเยอะ คนตาเป็นกรอบเลยอะ อ่ะก็ประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆเนาะสนุกสนานกันไปนะ เด็กน้อยก็ชอบสตาร์ททุกคนแหละ นะครับเป็นไงสตาร์ทใส่ดีไหมลูก ดีใช่ไหมเออถ้าดีเอามาคืนเด้อ <laughs>
ห้าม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 ยึดเด้อเอามาคืนเอามาคืน
เออ ถ้าดีต้องเอามาคืนนะสตาร์ทอ่ะอ่ะฮะก็ บรรยากาศของ อี พี สามก็ประมาณนี้เลยครับผมนี่ถ้าท่านจบไปจากโรงเรียนนานแล้วให้คลิปของผมเป็นตัวแทนของความคิดถึงเนาะใครที่ คิดถึงโรงเรียนคิดถึงเพื่อนคิดถึงความเกรียนนะครับผมในโรงเรียนที่เคยทำร่วมกันกับเพื่อนๆนะอ่าโอเคครับถ้า ชอบคลิปประมาณนี้ก็กดซับกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผม ถ้าคิดถึงโรงเรียนคิดถึงช่องเรานะครับ